วัสดีค่ะ FC บ้านสวนพาเลาะค่ะมื้อนี้เฮาก็สิพามาเบิ่งไอ้พ่อนานเพิ่นทาบบักซีดาเพิ่นตัดป่าบักซีดาเพิ่นถิ่มเนาะค่ะนี่ ป่าบักซีดานี่ที่เพิ่นซื้อต้นพันธุ์มามันเลยเป็นบักซีดาต้นน้อย บักซีดาพันธุ์น้อยเพิ่นก็เลยตัดออกเพิ่นสิเอาอัน ฝรั่งเอาบักซีดาไล่เม็ดไปทาบ เพิ่นน่ะ แต่เสียดายคือหยังพี่น้องเสียเวลาปลูกมาตั้งว่าโดน เสียเวลาปลูกเลย อันนี้พ่อน้าเพิ่นก็สิมาทาบใหม่
นี่กดลงไป
อันนี้วิธีทาบกิ่ง
เสียบยอด
เสียบยอดวิธีเสียบยอดฝรั่ง อันเพิ่นเอาฝรั่งอัน ไล่เม็ดมาเสียบ บักซีดาน้อยเนาะ อันนี้เพิ่นก็จะเสียบ3ยอด
เอา เสียบสองยอด
เสียบ2ยอด
ต้นนี้เสียบสองยอดเพราะมันต้นน้อยละ ผ่าลงมาประมาณจาก2 เส้น แล้วก็ผ่าลงมา นี่ เอากับแกะ เปลือกออก โอ้โหเนาะ <laughs> แดดส่องตา นี่นะครับดึง เปลือกนี่ออก เพื่อมันเสียมันสนิทกัน
มันมีโอกาสเกิดหลายปานใดล่ะ
ก็เกิน 50% เราก็เสียไว้สัก2กิ่ง ถ้ามันติดกิ่งหนึ่งก็ ถือว่าผ่านเฮา
ว่ามีโอกาส 50-50 บ่
แล้วแต่สภาพตอนที่เฮาลงมีดลงอย่างนึงแหละ ถ้ามันเกิดความซ้ำหลายมันก็บ่ค่อย
บ่
ติดให้เฮา
ใครติด
นี่เห็นบ่ เฮาก็สิแกะเปลือกนี่ออก ดีกว่าเฮาตัดต้นเก่าทิ้งไป
แล้วต้นเขาจะแข็งแรงเหรอ
แม่น
อ๋อก็เป็นโอกาสดีเลยเนาะ
โอกาสดีของเฮา เวลาเฮาเฮ็ดก็พยายามเฮ็ดเอา เนี่ย เปิดปากกว้างแค่นี้
มันก็สิเป็นเปิดปากกว้างลักษณะนี้
เปิดปากกว้างลักษณะนี้ แล้วทีนี้เฮาก็ตัดท่อนพันธุ์ เฮาเบิ่งท่อนพันธุ์เฮาก็เบิ่งสีน้ำตาล มันสิมีอยู่ตาม3ข้อ4 ข้อ
อ๋อ อันที่มันแตกนี่
แม่นอันนี้คือสิแตกตานี่เฮาก็ตัดประมาณ3ประมาณตามตาพอ นี่เฮาก็มาปาดเฉียง
ทั้งพุ่นทั้งโกกบ่แม่นเหรอ
ทั้งพี่ทั้งพี่ ทั้งพี่ทั้งกก ปาดได้อันนึง
ปาดให้เห็นใจในเขาติ
แม่นให้ขึ้นเขาในเลยอันนี้เขาก็มาไว้ประมาณนี้ แต่อันนี้เขาเสียบเขาต้องประกบให้มันตีกับตัวนี้พอดีเด้
โอ้ติดกับตัวนี้พอดี
ติดแม่นให้มันติดข้างใดข้างหนึ่ง
ให้ติดกับตัวที่เขาปาดนี่
แม่นให้เอาติดข้างใดข้างหนึ่งเลยนี่เห็นบ่
พอดี
นี่สิติดข้างนี้มันสีสมานครับข้างนี้ไว้
มันสิสมานกันพอดี
เดี๋ยว นั่นเป็นไรเห็นบ่มันสีสมานมันก็สิมาแปะตรงนี้พอดี อันนั้นก็สีสมานฝั่งนั้น
นี่แหละพี่น้องวิธีทาบเขาเอิ้นว่าทาบกิ่ง
ที่เสียบยอด
เสียบยอด
ทาบกิ่งก็คือจะไปทาบซื่อๆแต่อันนี้มันการเสียบยอด
เสียบยอด เขาเอิ้นว่าเสียบยอดฝรั่ง
เสียบยอดฝรั่ง
วิธีเสียบง่ายๆที่พ่อนานเพิ่นพาเฮ็ด
เสียบง่ายๆเราจะไปเฮ็ดอย่างที่มันยาก อันไหนที่มันง่ายเราเฮ็ดโลด
ในอันเวลาเราบอกเพิ่นเนี่ยว่าให้มันให้ฮอด
เวลาเราปาดให้ใบมีดเราคมๆบ่ให้มันซ้ำ
บ่ ให้มันซ้ำ
ปาดเทีเดียว นะแล้วนี่ให้เป็นเนื้อเยื่อให้เห็นเนื้อเยื่อจักหน่อย นะให้เข้าไปหางข้างในนะ
มันก็มีเทคนิคอยู่เนาะ
แม่น ประมาณนี้ แล้วเราก็สิเสียบข้างหนึ่ง ให้ติดข้างนี้ ประมาณนี้เห็นป่ะ
ก็อันนี้ก็ได้สองกิ่ง
นี่สองกิ่ง เราติดจังสี่สองกิ่งแล้วทีนี้เราก็
ฟางมัด
ฟางมามัด
แต่คนน้อยไปแน่
นี่เด้อถ้าฟางมา มัดเลย
จากนั้นก็มัดด้วยฟาง
มัดไปฟาง มัดข้างบนเลยมัดแน่นๆเลย มัดแน่นๆดึง
แต่เก่าเขาก็เอาแนวพันธุ์สิบ่ดีบ่หรือบ่แน่นเท่าฟาง
มันได้ มันแน่นเท่าฟาง
เด้ เอาฟางจะดีกว่าบ่
สิดีกว่า มันได้หลายวิธี ตามที่เพิ่นที่เฮ็ดกันต่อกันมา มันสิบ่ให้เกิดช่อง
จักมื้อแล้วมันติดกัน
ประมาณ10กว่ามื้อ10กว่ามื้อก็เริ่มติดแล้วถ้ามันสิติดเด้อ ดึงจาก อุ้ยหลุด
บ่แม่นอยู่แล้วบ่
ดูแล้วแต่ว่าที่ปิดแผลมัน
ต้องปิดแผลเขานำติ
ถ้าปิดแผลได้ก็คือปิดแผลไป โอเค อ๋อ
นี่แล้วเรียบร้อยพี่น้องกิ่งนี่เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วนี่ สวยงามเลยอันนั้นสิได้3นั่นบ่
นี่ได้3อัน
นั่นเพิ่นก็สิเฮ็ด3กิ่งอันนี้เพิ่นเฮ็ด2กิ่ง แล้ว
ดึงเปอร์เซ็นต์ให้นี่ <laughs> มันสิติดจักอัน
เขาบ่ได้ใส่น้ำยาบ่
บ่ ก็ตัวนี้ก็มาประกบที มันก็สิได้ประกบ เนื้อเยื่อมันสิได้ถือกัน นี่
อันต้นนี้เพิ่นก็สิได้3กิ่งนะพี่น้องนี่วิธีเฮ็ดก็เฮ็ดแบบนี้เนี่ย เฮ็ดตามคือเพิ่นบอก
ดึงไปดึงแน่นๆ
<laughs> คุ้มตอนบักสีดาพี่น้องคุ้มตอนบักสีดา พุ่นน่ะ
ทับตอดซอยอด เสียบยอด
คุ้มเสียบยอดบักสีดา ผักบุ้งหลายเนาะปีเนาะ ผักบุ้ง
ไหนผักบุ้งเยอะแยะ
ผักบุ้งปีนี้เยอะ ปลาก็มีหม่องส้นหลาย
ถ้ามันเขาติดนี่คือ บ่ถึง5 เดือน
ได้กินบ่
ได้กินหมาก <laughs> บ่ถึง5 เดือนได้กินหมากแต่ถ้าเขาบ่ติดก็ <laughs> แล้วแต่โชคไป <laughs> แต่ถ้าถึง5 เดือนปุ๊บเนี่ยเขาจะได้กินหมากพอดี เขาเสียบนั้นแล้วเขาก็เอาตัวนี้มาครอบลง เพื่อบ่ให้ อากาศเขาน้ำเขาหลายอย่างเขาก็มามัด นี่อีกเนี่ยตัดมา
เขาสิบ่เป็นเหือบ่
เนี่ยก็ธรรมดามันก็ต้องอยู่แล้ว
เป็นถุงยางครอบ
ในอย่างครอบเพื่อบ่ให้ฝนบ่อย่างมาลง ข้างใน เพื่อไม่ให้ฝนกันฝนกันหยังพวกเทียหนานี่มันพันเหมือนฝนเทีย
ถุงยางก็พอดีพอดี
ผู้ดังพอดีเป๊ะ แล้วก็มัดข้างล่าง
มัดบ่ให้ลมเข้าอากาศเข้า
บ่ให้อากาศมันเข้า
ระวังมันขาดเด้อทั้งนึง
บ่ขาดดอก
มันก็มัดไว้แบบนี้แม่นบ่
บ่ให้ฝนเข้า บ่แม่นให้อากาศเข้าบ่ให้ฝนลงบ่ให้น้ำค้างหยังมาลงมาเสียรา มันสิเกิดเชื้อรา
แล้วเขาก็สิติดไว้
แล้วเขาสิติดไว้ ประมาณ15มื้อ
วิธีอย่างกับวิธีเสียบยอด
สิเสียบยอด
เสียบยอดฝรั่ง
ฝรั่ง
คือต้นพันธุ์นี่ต้นเขาก็คือเป็นต้นบักสีดาน้อย
ต้นมะสีดาน้อย
เขาสั่งพันธุ์มาปลูกมันก็เลยกลายเป็นบักสีดาน้อย
หลังจากนั้นมา15มื้อถ้าติดบ่ติดเฮาสิมาเช็คเบิ่ง เพราะว่าถ้ามันบ่ติดเนี่ยมันสิแห้ง
บ่
แอนถ้ามันติดมันสิเขียว กิ่งมันซ้อนพันธุ์เนี่ยมันสิเขียวเพราะว่าน้ำเลี้ยงมันสิได้ไปเลี้ยงข้างบนได้ มันสิบ่เป็นหยัง
เอาเช็คเบิ่งเรื่อยๆ
เช็คเบิ่งเรื่อยๆ
คือได้แล้วต้นหนึ่งพี่น้อง
ได้ละต้นหนึ่ง
ได้แล้วหนึ่งต้น
ด้านหนึ่งต้น
ทั้งหมดมีจากต้น15ต้น
มีอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 กว่าต้น
เสร็จแล้วไปหนึ่งต้น
เออ
นี่แหละวิธีเสียบยอดฝรั่งง่ายๆพี่น้อง ง่ายๆแต่เฮาก็มาลุ้นอีกว่ามันจะติดหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
แม่คือบ่เอาต้นทั้งพี่ก่อน พี่แม่ อยากคือบ่เอาต้นพี่ เดียง่ายเนาะต้นมักซีดาเนี่ย
อันนี้เขาก็สิไปเป็นฟืนต่อ
เป็นฟืนต่อไป แต่เกิดว่าติดนี่คุ้มค่าเด้เนาะ ที่ต้นใหญ่ๆ
ต้นใหญ่แล้ว พร้อมแล้ว พร้อมที่จะให้ผลผลิตกับเราแล้ว
ดีกว่าเราจะขุดถิ่มเนาะ
ดีกว่าเราไปตัดทิมขุดทิม
ต้นนี้ก็บ่เป็นหมาก
เราเลือกต้นนี้มันบ่เป็นหมากก่อน ต้นเป็นหมากเราก็เอาไว้
ต้นเป็นหมากก็ไว้ถ้ากิน
ถ้ากินหมากก่อน
อันนี้ก็ทำฟืนต่อไป
นี่เขาก็ไปเป็นฟืน เขาใส่ของในสวนเขาให้เกิดประโยชน์ นี่ ฟืนเขาก็มี ใส่
ฟืนก็หาแต่อยู่น้ำหน้าเลยเด้
<laughs> ลดผลผลิต
นี่ได้ต้นแค่ต้นหนึ่งนี่ต้นแค่ต้นหนึ่งเป็นฟืนละ
ลด
น่ะเป็นฟืนได้แล้ว
เขาก็เป็นฟืนให้เขาได้สบาย
ตัดไว้เวลาเขาก็โป่งขึ้นมาเป็นฟืนคือเก่า
ตัดไปต้นไป
เหม็นหมาเลย
ฮะ
มันเหม็นหมาขาว ปากก็เหม็นรุดทุกเลย
หมาขาว ไอ้ตรงไหน
เนี่ย
<laughs> หัวนี่เหม็นมาก
อันใดขี้ฟ้าเนี่ยโอ้
ปากก็เหม็น
<laughs>
ขี้ฟ้านี่เขาบอกว่าเหมื
ดูตาก็
เหมือนหมาเขา
อนหมาขาวว่าซั่นว่ะ
เหม็นนั่งด้วยนะ
<laughs>
นั่งก็มี
ขี้ฟ้าอีหยังคือมางามแท้
ให้ ตาขี้โมกก็เหม็นเลย
ขี้ฟ้างามจินตนาการไปเป็นรูปหมูรูปหมาหมดเลย
อืม อ่ะถึงไป
ถึงสายไฟเด้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทุกสายไฟทุกสายไฟทุกสายไฟ ปล่อยลงเลยปล่อยลงไป
หนักเติบเนาะ เนี่ยวิธีกรีดพี่น้องกรีดออกมาจั่งซี้
กรีดให้ถึงเนื้อใน ให้ลึก
ถึงเนื้อในเขาเตะ
เห็น
บ่แม่นแต่เปลือกบ่
บ่ เอาเปลือกนี่แหละให้ถึงแก่นเปลือกเลย เพื่อเขาสิได้หลอก กาดเปลือกนี่ออกให้ครบ
โอเวลาก็ลอกข้างในนำ
แม่น มันสิ เนี่ยเขาละพาบ่ถึงมันสิแก้บ่ออก เขาสิงัดบ่ออก ฝรั่งนี่ถือว่า ง่ายที่สุด
ถ้าฝรั่งไง
<laughs> แม่น แต่ฝรั่งนี่ถือว่าง่ายที่สุดละ นี่เห็นบ่เนี่ย เปลือกนี่เสีย แล้วเราก็มาเสียบทางนี้ติดข้างใดข้างนึง
อันนั้นทั้งนี้ได้เฮาได้อันนั้นบ่
ทางนี้เขาบ่ต้อง
บ่แม่นหม่องนี้มันเฮาได้ลอกออกบ่
บ่ได้หลอกบ่ได้หลอกปล่อยเลยเพราะเป็นเยื่อๆแม่นปล่อยเลย
บ่ได้ลอกปล่อยเลยบ่
นี่เราก็เอาจังซี่ บ่ต้องขูด
บ่ต้องขูด
บ่ต้องขูดเนื้อเยื่อ เพราะว่าเราต้องการ แค่ปิด ให้มันสนิทซื่อๆ เนี่ยกิ่งพันธุ์มันสิเป็นลักษณะนี้ เห็นบ่ เขาสิเลือกตั้งแต่กิ่งที่สีน้ำตาล ตั้งแต่ตรงนี้ฮอดตรงนี้เฮ็ดเป็นกิ่งพันธุ์ได้ ตรงนี้ แต่ถ้านี่ขึ้นไปปุ๊บมันจะเป็นกิ่งพันธุ์บ่ได้มันอ่อน
มันเป็นเขียวแล้ว
มันเป็นเขียว นี่เขาก็เอาแค่ หนึ่งตาสองตาสามตานี่บ่ตาตุ่มนี่มันสิออกคือตัวนี้ ตัวนี้ เห็นไหมครับตัวนี้ตัวนี้ คือเอากิ่งที่มันสมบูรณ์เขาจะต้องเลือกสิ่งที่สมบูรณ์ที่สุด ครับ ลักษณะ ให้บางสำนี้ แล้วเราก็เสียบ ลงไป ให้มุมนี้ มันชิดกับข้างนี้เห็นป่ะ ให้มันชิดกับสนิทให้ตัวนี้มันปิดกับขอบข้างนี้พอดี อันนี้แต่เวลาเขามาไปมันสิติดมันนี้ก็สิติดพวกนี้ คือการสังเกตง่ายๆ
มันติดขอบทั้งที่
แม่นให้ชิดขอบใดขอบหนึ่ง
ชิดขอบใดขอบหนึ่ง
เพราะว่ามันสิบ่ได้เพิ่มเนื้อที่ของลักษณะการไป เอาก็ปาดคือเก่าเห็นบ่ อันนี้เขามาเขาหักมาปุ๊บนี่ก็สิลงทางพี่สิปิดใหม่เห็นบ่ นี่แหละคือลักษณะของการเสียบยอดฝรั่ง แน่นก่อน มันแน่นก่อนเดี๋ยวนั่นลองเนื้อก่อน เดี๋ยวนั่น มัดแน่นเลย มัดแน่นก่อน มัดแน่นมัดแน่น โอเคมัดได้ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้
ต้นนี้ได้สามกิ่ง
ต้นนี้ได้สามกิ่ง สวยๆ มาสูบลง สามท่อน สูบมา แล้วก็มามัดข้างล่าง
เอาลงลุ่มอีก เอาลงอีก ได้อยู่
มันแน่นๆ ดึงเลย มัดแน่นๆ เออ
เราใส่ถุงยางควบแบบนี้ เทคนิคง่ายๆ พี่น้อง การทาบบักสีดา
เสียบยอด
การเสียบยอดฝรั่ง เสียบง่ายๆ